หีแขฟ้าเกื้อลน้นเล่านาทีเป็นความหวังของหมู่บ้านเผยประสบการณ์ประทับใจก่อนออกรางวัลได้รู้เรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคม2566รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นเล่าประสบการณ์ได้เป็นความหวังของหมู่บ้าน เป็นตัวแทนหมุนเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลในการออกหวยงวดวันที่31กร,รกฎาคม2566ได้รู้ขั้นตอนที่ไม่เคยรู้มาก่อนรัศมีแขกการันตีการออกรางวัลโปร่งใสจริงได้ตรวจสอบอุปกรณ์ออกรางวัลด้วยตาตัวเองตั้งใจมากวันนี้บอกเลยประสบการณ์ความหวังหมู่บ้านที่ทำให้ตื่นเต้นสุดๆ และประทับใจที่สุดคือการได้ตรวจเช็คอุปกรณ์ก่อนออกรางวัลที่เราไม่เคยได้รู้มาก่อนกราบขอบพระคุณคราอสลากกินแบ่งรัฐบาลมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเป็นระบบและมาตรฐานมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนมีความโปร่งใสและขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลในวันที่31กร,รกฎาคมนี้ความโปร่งใสใสกว่าผิวแข ก็สลากกินแบ่งรัฐบาลวิถีคิงคอง